บ่ได้เลยหัวหน้าหัวหน้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมครับติ้น
นั่นเห็นมัน
วิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับ ผมพันปอมวิถีอีสานครับ
สวัสดีครับผมพันแฮครับวิถีสารคาผม
สสครับภาษาวิถีอีสานครับ
สวัสดีครับท่านผู้วิถีอีสานครับ
สวัสดีครับพันขาวิถีอีสานครับผม
ผมศีรษะครับผม
ทีมงานมือนี้มาเกือบครบพี่น้องครับขาด
เอ
ขาดแต่พานสักเพิ่นเพิ่นยาก
อ
พัน
การยากงาน
ซักจึกขาซักจึก
คนเดียวครับ
ขาดซักจึก
ตักจึก
ขาดซักจึกว่าท่านว่า
ปักตาตีบ เขาเอิ้นหยังกับสายยาว
สอกิน
ครับ
คู่หลีติ
เกี้ยง
คู่หลีติแม่นว่าคู่หลีติ
ครับว่าไงว่า ขาดแต่พานซักเพิ่นนะพ่อน้องเลยเนาะ
ครับผม
ครับ
เพิ่นยากการยากงานละมื้อนี้ก็เลยบ่ได้มานำเฮา
ครับผม
เพราะว่าโลกมันน้อยอยู่
ครับมื้อนี้ทีมงานเฮาพากันไปจังได๋มั่งไหนครับพ่อมื้อนี้ทีมงานเฮา
โอ้แต่ว่าหัวหน้าว่าสิพาไปหาตักแตนมานะพาสารว่า
ว่า สิว่าไต้ตั๊กแตนมา
ครับผม
การนักเรียนบรรคนว่า
นะครับ
โอ้มาหา
ไต้ตักแตนไต้ตักแตนเนี่ยไปไต้กิเลส ทั้งสองแนวละแต่ยังเอาหมด
ไต่ตักแตนครับ ตัก
เดี๋ยวหมด
ตักแตนนี่เสียตักแตนนี่โตตักแตนนี่มุ่นวัตพอหมด
โอ
วิธีสารทั้งหม้ด
ตัก
ตักแตนไหวเขา
เอาหมด
เอาหมด
แสดงว่าช่วงนี้ไม่เป็นช่วงนาตั๊กแตนบ่ครับหรือจังได
กำลังจะเริ่มมาแล้วเนี่ย
ครับครับนานี่แหละ นานี่แหละครับนา
มันเริ่มนานี่ไปฮอดเดือนไหนครับปกติเริ่มจากเดือนเดือนเดือนนี้ไปฮอดเดือนไหนครับ
มันมันบดมันบดด่วนดิ
ฮอดสามเดือนบ่พ่อ
บ่เดือนกล้วยละ
คุณพ่อปอมว่างไหนครับทั้งนี้
ครับผมเอาตัวตัวแม่ได้ครับผมไปไต้ตั๊กแตนก็ได้
โอ้ตัวใหญ่
เอาว่าไงว่าช่วงนี้ตั๊กแตนเริ่มบอกแล้วเนาะครับเนาะ
โอเคครับ
ตัวแม่มันไข่
ครับพี่น้องครับกับพากันมาเลาะ
ครับ
ได้ตัวใหญ่นะ
ครับ
พากันมาเลาะลำไห้นี่แหละครับพี่น้องครับน้ำเลาะน้ำไห้น้ำหน้าไปเนาะพี่น้องเนาะน้ำกลางทาง
อ๋อมันมันมันสิมีบ่หัวหน้าเบิ่งน่ะ
ใส่ครับเลาะ
ผมก็ว่ามันมั่นใจอยู่นะ
พี่น้องครับพอได้อยู่ได้กินบ่ท่านว่า
เมื่อไหร่แจ้งว่าน่ะ
เอาจิตจะช่วยเนาะ
นั่นได้หัวหน้าตัวนึงไหมนั่นนั่น
เฮ้ย
นั่นนั่น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับให้พี่น้องได้เบิ่งให้นะพี่น้อง
โอ้ย ตั๊กแตนนี่เสียตัวนึง
ตั้งแต่ไหว
ตั๊กแตนนี่เสียเขาเอิ้น
ตั้งแต่ไหว
โว้
ไหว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 
นี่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 หัวหน้า
จับเลยครับเบาๆ
โอ้
โอ้ไปตัวนึงเดียว
ใส่พ่อใส่ใส่ใส่
นั่นนี่นั่นนี่ตัวนึงเองตัวนึงเอง
เจ้า โอ้
ตัวนึงเองตายแม่แม่แม่เพื่อน
เจ้าล่ะว้าวเบิ่งหลายต้นไหม
ระวังระวังระวัง
จะพอแห้งจะพอแห้ง
โอ้เอาเอากันนะ
มาแล้ว ผมเอาแตตัวแม่
โอ้
โอ้ตัวแม่เหลียวพ่อนี่
ตัวแม่พูดน่ะ
จะไฟไปต่อยมันมันจะเต้นหนีก่อน
คันมันตัวผู้ผมบ่เอาผมมักตัวแม่เอา
เออ
โอ้มักมักมักตัวแม่อย่างเดียว
มักตัวแม่
บ่ว่าแตะกะแตนคนกับมักตัวแม่ให้กัน
ครับคนกระหังมักคักตัวแม่เนี่ย
เฮ้ยพี่น้องครับใจเย็นใจเย็นนะนะ
บอกเช็คคือบอกเช็คผมบอกกัน
ไม่ได้เจอเสียเนี่ย
ได้ครับ เอาผมมีสามตัวตัวผมเดียว
ใส่ขมันผมขึ้นแน่นอนเถอะ
โอ้
เออมันบ่เป็นพันตั้งแต่ได้หมดเนี่ย
ใส่
แต่ว่าพันผมจะร้อยกินดิบเด้
มันผมเอาตัว
เออสวยงามครับสองประมาณ
เอาหลาน
ย่านจะร้อย
หมานทุกคนครับ
ลูกลูก
กินดิบเด้อเด้อ
พี่น้องครับ
ของพี่
เด้อเด้อ
เออลูกของพี่
ใส่น้อยนี่
เรากำไว้
มีบ่อันแหกเบิ่งนะ
อันนี้มันเป็นต้นนี่ไหมครับต้นต้นต้นบักง้อ
โอ้
ต้นเหย้าต้นเหย้าครับต้นเหย้าเขาเอิ้นต้นเหย้า
ครับครับครับต้นเหย้าต้นเหย้าพี่น้อง
ต้นเหย้าต้นเหย้า
มาหาเลาะมันต้นเหย้าแล้วพี่น้องเนาะ
ย้ายไปไหนเอาไปยัง มาคนน่ะ
ครับ
เฮ็ดบนลงเขียดด้วยกันก็ได้เฮ็ดบังไฟก็ได้
นี่แหละอันเขาเอิ้นว่า หาเงินหาหาน้ำปลาเหงา
โอ
ผม้ไปเปิดบ้างหาของหมอบ่พอเสียกัน
อือ พอแต่บางเงา
ว่าต้อง
เพื่อจะได้เงินเนี่ยฝากป้าเงาขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ
แมนแมนแมนโอ้พี่น้อง
เดี๋ยวไปเนี่ยเสียเวลาไปอยู่
นี่นี่นี่
โอ้ยอยู่ได้เลยเนี่ย
ได้ได้ได้
เห็นไหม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 
ได้ได้
เออมาแมงเอารถตะกะแตน
โอ้ โหโหนะ
เฮ้ยแมงมันตัวนี้
มันเรื่องมัน
แมงมัน เอาแม่เนี่ย
นั่นสมบัติ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะเบิ่งก่อนนะ
โอ้
เฮ้ย
พุ่นเอาตัวตัวถึก
โอ
แล้วก็เอาตัว้เมีย
มานตัวเทกเนาะพานพุ่มนี่ครับพี่น้องครับ
นะ มันตัวถึกครับผมโอ้ย
เออเอาไปนี้นะ
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับบัดนี้ นี่พ่อแม่พ่อแมงมันนี่พ่อ
เนี่ย
นี่
ยังมันแม่ตัวนี้ไหม
เอาแม่ ดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทางไหนรู้มั้ง
ใช้น้ำมัน
โอ้ถ้าถ้าถ้าไม่มันผมมาขนาดนี้
ไม่เห็นเลย
เนี่ย ว่าได้เขาว่าได้ไปหอดสงซ้ำ
โอ้พี่น้องครับ
มัน
เอาเลาะให้ก่อนนะพี่น้อง
หางไปเรื่อยสิละ แต่เรื่องอะไรกันไปเรื่องไปมัน มันก็เลียกันคนนี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ตัวนี้มันเปลี่ยนตัวนั้นตัวแม่อีกแล้ว
โอ้เดี๋ยวไงเท่
ตัวแม่วะ
ตัวแม่ ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่
ครับครับเอาเอามาเลย โอ้จำง่ายๆเลยครับพี่น้องครับนี่
ตัวแม่ อ๋อมันเป็นหงบินหรอครับ
แม่นบ่ครับยังขึ้นนี่
ครับ หน้าตาเจ๋ยๆคนจับมันละ
แน่นอนครับพี่น้องครับผ่านสารเพิ่น ต้องใส่สายตาหน่อยนะผ่านสารเนาะ
ไปเรียกว่าอะไรเรียกมันพอมันอยู่มันนอน มันบ่นอนมันแจ้งเขาต้องเรียกหาเอา
กันกัน
ต้องค่อยๆหานะผ่านสารเนาะ
ไปเรื่อย ใจห่อนมาได้ตักแขน
พี่น้องครับเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆเนาะ
สิได้เล็กน้อย
โอ้ยพี่น้องครับ ยามนี้ก็ยามกัน เขียดตะหน้าก็หลายพี่น้องครับเสียงเขียดตะหน้าก็หลาย
จะนะของห้องแต่ตรวจตรวจพี่น้องเอ้ยโค้งกันกระทอกัน
ครับนำตรงไง ครับ
โอ้ยเสียแต่หน้าไหม
ครับ
มาเด็ก
เอาตั๊กแตนก้อนพ่อมื้อนี้เขียดตะหน้าเอาไว้ตะก้อนมื้อนี้มาหาตั๊กแตนตั๊กแตนตะก้อนเนาะ ครับมันอยู่นำ
ตะคมเป็นตะคนโค้มกันเสียจะนะปนังโค้มดี
เรื่องมันต้นนี่ ไปเรื่อยๆหาไป เพราะบรรยายต้นยังต้นหนัง
ครับ อันนี้คือต้นใบยาคิ้วครับพี่น้องครับ
ต้นต้นนั้นยังก็ไม่ห่างไม่ห่างมันนะ
ไปมาห่างกัน
ใบมันห้าง
อันนี้นะหัวหน้าเด้อเขาจะบอกนี่มีมีมี
ครับ ครับผม
ขันเฮามีบาทมี
ใส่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 
เอาบักนี่ ตัวแม่
โอ้
เอาตัวแม่
ฮึ ใส่ใส่งู
เนี่ย แม่บักนี่
งูหยัง
แม่บักนี่
นั่นใต้แต่เชียครับนี่โอ้เป็นไงโอ้โหยังไง
ไอ้ยูนว่างูไหม งูงูว่าท่านว่า
ใต้แต่เชียยังไง
เอามาเลยครับมาเลย
โอ
มันบ่ค่อยไปเนาะ
้ตัว
โอ้ยมันมาไป
มันบ่เป็นหงเนาะ
โอ้
ตัวแม่วะเนี่ย
นี่ล่ะเราบ่
เฮ้ย
โอ้ตัวแม่เสื่องเสื่อง
มักอะมักตัวแม่นี่ล่ะ
โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับเอาใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย
แย่งไปไกลหลานมาเฮ้ยคือคือจักแต่แต่พอนะ
ว้าวโอ
เล่นกลับมาแย่งให้มัน
้
โอ้มันตาดีอ่ะ
แสดงว่าตาบดีตาบดีตาบดี
ว้ายตาดีนะผู้เฒ่านะตาเดียวทำนี่เนี่ย สองตาอยู่แต่ว่าเห็นตาเดียว
ตาม
มันว่าคือเห็นตั๊กแตนแต่คนนั้นว่า
ปลาสิเหรอ
ตาดีขึ้นหน่อย
ค่อยหาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ได้มาหลายแต้มแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ก็ได้
ครับ
ครับ
เฮ้ยตอนยิงกับผม
นี่ครับพี่น้องครับก็คือหาแล้วพอเนาะ
แม่นครับ
คือว่าร้องเพลงบันพี่เป็นน้องมันฟังจากก่อนจากนั่นแน่พอจากเล็กน้อยได้เป็นหยังครับ
ว่าจังซั่นติ
ครับพ่ออยากร้องโชว์เพลงไหนแน่เนาะมาหาอยู่หากินจังสิ
ว้าว
หืม
นี่บ่ได้ปล่อยคนตัวไหม
เอ้า
อืมพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หาดีไปตัวแม่ตัวมันตัวแม่วะนี่แม่ นี่ขนาดโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพันแงดอันเอาไฟออกก่อนนะครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับพอแล้วครับผมเอาพันแหกจับเลยครับ
ครับจับจังซี่เลยครับนี่
วิธีการจับ
บึ๊บจังซี่เลย
นี่ครับจับไปค่อยๆเออมันบ่หนีเนาะพันแหกเนาะ
บ่หนีครับบ่หนีย่ำขึ้นบ่หนีครับ นี่เจ้าเฮาสิโอ้คันว่าตัวแม่นี่เอาไปนอนนำพุ่นแล้ว
ครับ
มันเกี่ยวไปนอนน้ำเหม็นดีนั่นตั๊กแตนแม่
สิไปอยู่จะ สิไปอยู่หรอกจะสว่าจะบ่ไป
อืม มั่งสิแล้วก็อยากให้พ่อโชว์จัก ก่อนจักวางจักหน่อยนะครับ
ร้องเพลงให้ฟังสิบ่
ครับให้พี่ให้ให้แฟนคลับเพิ่นได้ฟังนำแน่
สิร้องเพลงนี่เนาะคือร้องเพลงบ่ค่อยได้ปานนี้ดิ
นี่จัดให้จักเพลงเอาเพลงไหนก็ได้
โอ้เสียงนะครับ
เอาม่วนๆที่พ่อมักร้องนั่นแหละครับให้พี่ให้น้องเพิ่นได้ฟังจัก วางจักก่อนแน่ว่าซั่นว่าเพราะว่าพ่อปวงก็บ่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาในช่วงนี้
ยันอยู่แล้วครับ
ครับ ก็เลยคิดฮอดเสียงอันนุ่มและหวานของคุณพ่อปอม
แต่ว่าคัน
ครับ
จักน้อยพุ่นล่ะครับไต้ตั๊กแตนจักน้อยกันเนาะ
เออเอาเอา
จักหน่อยกันเนาะ
อดใจรอพี่น้องครับไต้ตั๊กแตนก่อน พ่อปอมกำลังคิดสักวันเดี๋ยวนี้
เออเด็กน้อยจักน้อยจังร้องเพลงนะจัง มีบรรยากาศจักน้อยตัว
ครับครับเอาเอาไปพี่น้องหากันตั๊กแตนแล้วก็พี่น้องก็ถ่ายจังไว้ได้พี่น้องนะ
มามาขอก็ไม่
สำหรับสำหรับน้องเป้นะครับนี่
ไม่มันเดี๋ยวเราไม่ได้รถเรารถน้องเป้
ตัวนี้ไงเลย
นี่ครับน้องเป้เฮา เอาใส่เปิดถุงครับ
เป้เป้
เป้วะ
เป้
มักแล้วนี่ฟังแล้วฟังแล้วซื้อก็จิตมักแล้ว
ครับผมครับ ครับพี่น้องครับปล่อยแล้วครับผม แต่ครับพันถา
นี่ครับลักษณะการอยู่ ของตั๊กแตนตอนกลางคืนครับ
มันบ่ตีกันบ่
บ่บ่ครับ อันนี้อันนี้คือคือตัวผู้
โอ้ตัวผู้แล้วตัวตัวเถิก
ครับผมอันนี้คือคือตัวเมียครับผม
มันอยู่มันมันจะบ่ตีนี่เลย
บ่บ่ครับ
บ่บ่บ่
โอ้มันคือหูแต่ครับพี่น้องว่า
คันคันยิงหมอกลงนี่มันสิบ่ติงเลย
โอ้เอาจับมาช่วยพี่น้องครับวิธีการ
อันนี้ก็ตัวถึงน้อยเนาะ
นี่ครับเดี๋ยวเราให้พันแหจับ
โอ้ยบินมันบินบ่กันนะครับบินฮอดทางนี้ละจับบ่คือเอานั่น
นี่มันมืดเนาะ
มันมืดมันมืด
นี่ก็คือลักษณะการตัวเมียครับนี่
โอ้สวยงามครับพี่น้องครับ
อันนี้ตัวเธอครับนี่
โอ้งามงามงามใส่ถุงเลยครับพี่น้องครับวันนี้
เอาไปให้สู้
พี่น้องครับเลาะไปทางพุ่นพี่น้องเนาะ โอ้พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับอันนี้คือของพานถาใส่ครับพานถาช่วยนะ
ครับผม
โอ้ยครับพานถา
ถือว่าได้ได้หลายเต็มเติบครับ
อันนี้ของพานโคก
อันนี้ของของพานโคกครับ
นี่ครับ
โอ้ได้หลายได้หลายแล้วเอ้ามึง
พานโคกเนี่ยพานถาเนี่ย ไปครับไปทางพุ่นห้องไปต่อเลย
ไปไปไปเลย
พี่น้องครับเลาะไปเลย ครับพี่น้องครับพานพุ่มมาพ่ออีกแล้วใส่ครับพานพุ่ม
แม่ปิ้ง
นี่บ่
ว้า
ตัวตั้งใจแล้ว
จับโซ่ครับจับโซ่
ตั้งแต่เสียอยู่ต้น
พัน จับแบบนิ่มนวลครับ
จับนิ่มนวล
จับนิ่มนวล
มันนี่ขาจังดีเป็นขาจังดีเป็น
โอ้แน่นอนครับพันพุ่มเอาเอา มามาแต้มหนึ่งนะครับพี่น้องครับไป
ท่านนี้ต้องล้างคิดไว้ดี
โอเคครับพี่น้องครับวันนี้เลาะมาตะก่อนพี่น้องเนาะ ไปกินพี่น้องครับเอาเลาะไปเรื่อยก่อนพี่น้องเนาะ นี่ครับผมครับตอนนี้พ่ออีกแล้วครับผม ครับผมขอโชว์นะพี่น้องครับ
โอ้พ่ออีกแล้วครับ
โอ้ย มันจับแห้งหมดเลยหรอกครับมันมีอันเป็นน้ำบักจับนะพี่น้องนี่ครับ
โอ้หัวหน้าเอาเองดิ
ครับ
เอาหัวหน้าเต้นเอาเอง
เปิดเลยครับ
เงียเข้าไปเงียเข้าไป
บอกเขาเลยพันโคก ค่อยๆลงเด้อดันลงไปครับ
ยุ่มไว้
ยุ่มเลยตันเลยเนี่ย
ใช่ลง
ไปพี่น้องครับเลาะไปคนเดียวพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับปล่อยแล้ว
จับเลย
ตัวเมีย
โอ้ตัวเมียนี่
ตัวเมียเนี่ย
ครับพี่น้องครับ
โอ้ย
งาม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 
ไฟซ้ำไฟไฟยัง
มันเป็นยัง
แน่นอนครับพัน
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
อัน
ไปมาเด่นไรเลยเสียซ้ำ
อ่า
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
เอาหาแล้วครับพี่น้องครับเลย
โอ้ยเสียถึง
เห็นปะ
นี่เสียเนาะ
หมุนแล้วบ่
หมุนบ่ได้หรอก มันบ่ทันไปไสนะ
มันยังเฮียที
ตั้งแต่เนี่ย
ครับอยู่สองเทื่อแล้ว
โอ้ย
ผมเป็นยังครับ พี่น้องครับ เมื่อกี้นี่พันแหกเกือบบ่ได้พี่น้องครับ
โอ้เจ็บไข้
พอดีพานถา ตาดีว่าท่านเลือกพ่อพอดี เอาเลาะไปอีกหน่อยนึงนะ นี่ครับ
เนี่ยไอ้มั่วสมัยเก่าอ่ะเบิ่งเอารถ
ขัดโต๊ะใส่กิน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 ดิบก็ได้เด้
มั่วสมัยเก่า
ตั๊กแตนอีโม่เพิ่นว่า
ตั๊กแตนโม่เขียว
แม่นบ่ครับพี่น้องพี่น้องว่าแม่นบ่
ตกน้ำสมัย
แม่นบ่ครับตั๊กแตนโม่บ่
เออแต่ละบ้าน
โอ้ตั๊กแตนพืบ
แตนโม่
ตั๊กแตนพืบมันนี่ตกน้ำก็บินได้
คือมีขาเดียว
ตั๊กแตนโม่มันตัวเขียวอันนี้ตั๊กแตนพืบ
นี่อีโม่เขาตัวข่อย
อีโตอีโต
อีโตอีโตอีโต
ใส่ใส่
ตั๊กแตนโม่มันดิตัวนี้
โอ้ตั๊กแตนที่ถาดต้น
ตั๊กแตนพืบมันบินตกน้ำบินได้มุ่นน่ะ
ตัวข่อยเอิ้นอีตัว
อีโตอีโตอีโต
พูดกับไม่ได้นี่บอก
มันบ่คือกัน
แตนพืบ
ผู้เงินตั๊กแตนนี่พืช
ตกน้ำก็บินได้อันพืชขึ้นเลย
อืม
เพิ่นเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่กี่หลาย
อันนี้คือว่าคันคันหัวไปดัก
เอิ้นบ่คือกันแต่บักตักได้เอิ้นมันดันลงควบมันจังได๋
ภาษาอื่นอีกแบบนึงครับพ่อเนาะ
แม่น
คันเฮาเอื้อนคันเฮาเอื้อนเถื่อมันเป็นเอื้อนไปไล่แตก
บอมจ๋า
ครับ
แต่แกฝรั่งมาทำนี่ดิแม่นปะ
ฝรั่งสิ
เออ
พี่น้องครับมื้อนี้ม่วนขนาดพี่น้องครับพวกทีมงานเว้ากันแตกสวดพี่น้องครับ บ่ได้มาแต่พัน พานสักผู้เดียวพี่น้องครับไอ้ นกหยัง
เอาให้เบิ่งซื้อ
โอ้เอาเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ข้างนอกผีเสียง
ครับ
เงินพานสักก็สิบ่ได้มาอีกเด้ครับ
เฮ้ยพานสักไปไสครับ
พานสักติดธุระหลายวันเป็นเดือนหมดแล้วครับ
ติดงานติดงาน เอาพี่น้องครับเราบ่ได้พานสักบอกแจ้งเขาอยู่นู่นว่าจะได้มาบ่ได้มามื้ออื่นจะมาลุ้นนำกันนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าคุณพ่อบอกว่าติดธุระสิได้มาลำหมู่บ่ล่ะว่าซั่นว่าครับ งานเพิ่นหลายเอา
คารวะยุ่งเศร้านี่ว่าเป็นเดือนพะนะ
โอ้ยเพื่อจะได้บ้างน้ำหนา
ครับแต่ว่างานเขาหลายพะนะ
ครับครับครับเอาเพิ่นมีการมีงานกับบ่ว่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่สิ่งขาดเมื่อหนูกัดเมื่อสิ
ครับครับโอ้ยเนาะ ไปไปเอาก็หาอยู่หากินไปพี่น้องครับได้ก็ปันเพิ่นอยู่ให้กินเก่าแล้วพ่อเนาะ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับหลังจากที่ไปไต่มาเมื่อคืนนะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็ไม่อยู่ให้กินนั่นกันครับพี่น้องครับตอนเช้าๆครับผมนี่ครับก็ พอได้อยู่ได้กินนะพ่อเนาะไปบ่ทันได้เหิงนี่ครับอ๋อนี่ของเงินพ่อปอมแน่ของพานทาแน่ของพานพบแน่ของพานสารแน่นะครับพี่น้องครับหาอยู่หากินน้ำกัน ได้พละถุงกะเอามาแบ่งปันกันกินเก่า
ถือว่าใช้ได้ครับ
ถือว่าผ่านเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ได้หลายอยู่
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
เจ้ามาบัน
โอ้งาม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 
มีแต่ตัวใหญ่ตัวแม่หลายก็ตัวถึก
เพราะว่าอีพ่อเพิ่นมักตัวแม่
สรรหาแต่ตัวแม่
บ่ว่าแต่ตั๊กแตน
ครับคนก็คือกัน
คนหนึ่งกันตัวแม่หลายก็ตัวถือเลย
ครับมื้อนี้ก็เมนูเฮาก็มีหลายอย่างหลายแนวนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จละในการไปหามานะพ่อเนาะ
แม่นครับผม
ครับพี่น้องครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็คงเสียไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ